วันนี้มีอะไรเด็ดบ้างช่าง
ผม
โอ้โห
ถ้าเป็นเด็ดไม่มีนะมีแต่ของดีถ้าเด็ดต้องเป็นพวกมะม่วงมีอะไรเงี้ยมันจึงเป็น
มะม่วงก็ไม่มีแล้วอะตอนเนี้ย
มะม่วงก็หมดแล้ว
มะม่วงก็หมดแล้ว
ตอนนี้ก็มีอะไรรถอะที่ดีๆก็มาเลือกเอาที่ร้าน
นี่ครับลงของให้ใหม่นะครับวันนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้มีต่ออีกที่นี่
มีทุกอย่าง มีท่อมีของ ผมให้เยอะแยะ
บีมอันนี้เดี๋ยวเอาออกจากตะกร้าเลยนะเปิ้ลจากตะกร้าไปใช้
เนี่ยมาดูมา
โอเค นี่
ทรงชุดสีแท้หมดนะครับนะครับ
ไอ้ นี่ ชุดสีแท้
ร้านนี้เรามีสมุดโน้ตด้วยนะครับนี่ครับนี่ครับโซนิกแท้ครับ
เฮ้ยนี่โซนิกโซนิก โซนิกแท้เบิกศูนย์เนี่ย โซนิก โซนิก ตัวนี้คอนโซลโซนิก
นี่ครับอันนี้ก็125ครับ
อย่าไปเคาะ
ไอเว็บ 100ครับ
110 ร้อยเก่าแท้เนี่ย
นี่อันนี้
นี่ก็แท้เนี่ย
ไปโดนเขาได้ฮึ ไป
แท้
แท้นะครับแท้หมดครับ
แท้ฮอนด้าครับ งานนี้แท้หมดเลย โหนี่ไง
นี่ครับ
นี่
โอ้
ไฟ
ไฟนี่ไฟ ก็รวมๆแล้วร้านนี้มีแต่ของแท้
นี่โอ้โห กำลังลองออกนะครับ นี่อะไร
ห้องน็อตนั่นนะ
เอาไปนี่ก่อน
นั่นนะ
รถหรือสายพานวะ
สายพานสายพาน
สาย
เอาสายพานไปเลย
สายพานไปที่มันเลย
สายพานไปที่มันเลยไอ้เปิ้ลไอ้เบียร์มันรู้
น็อ
ไอเบียร์หวยเบียร์
เบียร์มันรู้ไอ้เบียร์มันรู้
ตเปิดเอาตู้นี้ยัดใส่ตู้
โอ้หนัก